ฮะ คุณจะให้เขาไปจ่ายยังไงผมถามคุณหน่อยเอาตามหลักความเป็นจริงอะคุณดูดิ
มาตรา120ครับพี่เปิดดูได้เลยนะครับพี่ได้เสียเงินเปิดดูกฎหมายใหม่มาตรา120ได้เลยครับ นะครับ
กฎหมายที่แก้ไขเพิ่มเติมคือมาตรา
เอาแล้วผมถามหน่อยดิคนแม่งจะตายอย่างเงี้ยแล้วมานั่งเถียงเรื่องล็อกล้อโง่ๆอย่างเงี้ยเอาผมถามหน่อยทำไง
140 กับ นี่ของมาตรา 120 ก็คือแก้ไขจากนี้มาตรา
สมมติคนแม่งกำลังจะตายเขาจะเอาคนป่วยไปโรงพยาบาลแล้วมาทะเลาะเรื่องเฮงซวยแบบเนี้ย
ที่ 2537 นะ
ผมขออนุญาตนะพี่
ผมถามหน่อยได้ทำไงเขา
ครับ
พี่เปิดพรบกฎหมายใหม่เดี๋ยวผมจะเปิดให้พี่ดู
ไปโรงพยาบาลไม่ทันน่ะ คุณรับผิดชอบไหวไหม ไม่ใช่ช่วยก็ปลดล็อกก็แต่ละคนก็จะได้ขับไปที่สน.คุณไปจ่ายไง ไม่หรือจะยึดบัตรประชาชนไว้ไหมถ้าเกิดกลัวว่าไม่ได้เอา
เราไม่ได้กลัวไม่ได้เงินแต่ในเมื่อเราบังคับใช้กฎหมายก็ควรใช้ให้ถูกเพราะว่า
ไม่ใช่ยึดบัตรประชาชนไว้ไหมจ่ายแล้วก็เอาใบเสร็จมาให้เนี่ยน้องตำรวจเนี่ยยืนอยู่ที่เดิมเนี่ยเดี๋ยวไปจ่ายแล้วก็เอาใบเสร็จมาโชว์เขาแล้วคืนบัตรประชาชนอย่างนี้เอาไหมถ้ากลัวไม่ได้ตังค์เอาอย่างนี้ไหม
ถ้าถ่ายคลิปขออนุญาตก่อน
มันไม่สะดวก ไม่ใช่เข้าท่าไม่ได้อะไรวะแม่งมันไม่ได้จอดขวางป้ายรถเมล์เลยมันเข้าท่าไม่ได้ได้ยังไง
เราไม่ได้กลัวไม่ได้เงินเนี่ย
คือคุณนึกออกมาคือผมไม่ได้บอกว่าผมถูกผมบอกว่าผมจะจ่ายค่าปรับ คุณพูดอะไรวะเนี่ย มันไม่สะดวกยึดบัตรประชาชนไว้ไหมเดี๋ยวเราเขาจะวนไปจ่ายแล้วเอามาเอาบัตรประชาชนคืนก็นี่ไงทางออก มันจะไปออกจากราชการยังไงวะคุณจะบ้ามันจะไปกันใหญ่แล้ว
ผมขอโทรศัพท์ครับ ผมขอโทรศัพท์ครับ โทรศัพท์ไว้
เปิดล็อกให้นะ นี่ไงขับรถไปเสียป่านนี้ก็เสร็จแล้วโอ้โหเสียเวลา มากเลย เพราะแล้วคันเมื่อกี้มันเปิดไปได้ไง คันหนึ่งเมื่อกี้
5 คันซ้อนเลยเหรอเนี่ย
คันอีกคัน หนึ่งล็อกมันเปิดไปแล้ว ปลดล็อกไปคันแล้ว คันในรถอะไรเนี่ย
แม่งใจด้วยสอนอ
เนี่ยอยู่นู่นนะรถมันติดเนี่ยเรานี่มันอยู่เนี่ยตรงตลาดสารยานี่แหละ แต่รถมันติดไงเราจะได้รถไป
จริงๆแล้วใบสั่งมันใช้ไม่ได้แล้วที่ผมพูดเรื่องใบสั่งทำไมต้องไม่เขียนล่ะ
ก็เคยจับเคยโดนก็ไปจ่ายทีหลังก็ได้นะ
เข้าใจหมายถึงว่า ให้เขาออกใบสั่งมาก็รับใบสั่งแล้วก็ไปจ่ายทีหลังก็ได้เพราะ อย่างน้อยๆอายุงานของใบสั่งนี่คือ
7 วัน
7 วันค่อยไปจ่ายก็ได้
นี่ไงเออ
ก็นั่นแหละตามนั้นก็ได้เราก็ให้เขาปลดล็อกให้เราได้ เขาไปจ่ายก็ได้
ใช่พี่คุณพูดถูก
ผม search ไอ้มาตราอะไรผมไม่ดูนะพี่ว่ามันพรบกฎหมายเรือเป็นยังไง
ไม่ใช่คุณไม่ต้อง search หรอกมันไม่สะดวกคือจ่ายอยู่แล้วไม่มีใครเขาบอกว่าในนี้ถูกเลยสักคน
แล้วสิ่งที่พี่ทำเนี่ยมันกระทบกับชาวบ้านคนส่วนมากไหมครับ
ไม่ใช่
แล้วผมทำอะไรที่มัน
อย่าง
มันเดี๋ยวนะน้องฟังนิดนึงมันไม่มีใครบอกว่าเขาถูกเลยนะไม่มีใครเขาบอก
ไม่ชอบไหม นะอ่า
เขาจะจ่ายอยู่แล้วเขาจ่ายกันหมดนั่นแหละแต่คุณดูดีแดดแบบนี้จะไปยังไง
อ่าฮะ อือฮึ ครับ
จะไปยังไง
แท็กซี่มีครับ
ไหนอะ
มีอายุ7 วันนะ
อันนี้เป็นกรณีที่เรียกไปขับขี่อันนี้เป็นพื้นที่ของรับที่ความเข้าใจ
ไม่คุณยึดบัตรประชาชนไว้ไหมถ้ากลัวไม่ได้ตังค์อ่ะอย่างนี้ไหมกลัวไม่ได้สตังค์อย่างนี้ไหม
ผมไม่มีอำนาจในการยึดบัตรประชาชนพี่ครับ
ใบประชาชนใบขับขี่เขายึดไม่ได้แล้ว
ครับ
เพราะมี
ครับ
คำสั่งแล้วยึดไม่ได้
ไม่เกิน7 วัน
ไม่ใช่เดี๋ยว
เราสามารถที่จะจ่ายทีหลังได้นะ
ใช่
ก็อย่างนี้ได้ไหมล่ะท่านคือได้ใบสั่งแล้วก็ปลดล็อกให้เขาแล้วก็ให้เขาไปจ่าย เห็นใจกันบ้างเหอะก็อารมณ์อร่วยมั่ง
พี่ถ่ายคลิปผมพี่ก็ไม่ได้ร่วมมารวยกับผม ถ่ายผมฟ้องกลับแค่นั้นนะผมไม่ได้ซีเรียสหรอกครับ
มันไม่ได้ถ่ายครับไม่ได้ถ่ายมันไลฟ์สดครับไลฟ์สดไลฟ์สด
ผมศึกษากฎหมายไลฟ์สดก็ไลฟ์ไปครับพี่ผมไม่ได้ว่าอะไรพี่ครับ
ครับมันไม่มีทางเสียหายครับ
ครับ
รู้ครับ
ครับ
กรณีนี้ผมรู้ดี
ครับ
เพราะมันภาพตัดต่อไม่
ยินดีครับพี่
ครับผม คือชื่นชมไปเลยถ้าท่านทำดีปุ๊บวันนี้ล่ะ
ครับครับ
ท่านแมนมากเลยล่ะ
ครับผม
สุดยอดเลยล่ะวันนี้
ครับครับ แม้กระทั่งผมเป็นตำรวจเองผมก็ต้องไปเสียที่โรงพักพี่
ครับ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 
เพราะผมก็ทำความผิดเอง
ครับผม
ผมก็ยอมรับว่าผมทำผิดเอง
ครับผม
สิ่งที่นอกเหนือนั้นก็คือค่าใช้จ่ายที่ว่าต้องไปเสียค่าปรับหรือว่าอะไรเงี้ย ก็เป็น ถามว่าผิดไหมเราผิดเราก็ยอมรับผิด นะครับ
ไม่ผมว่าเราอารมณ์อร่วยได้นะ
พี่ผมว่าถามว่าหนึ่ง
แล้วท่านจะแมนมากเลยวันนี้
คือ ระเบียบขั้นตอนเกี่ยวกับอะไรหลายๆอย่าง ซึ่งพี่เขามาบอกว่าฝากผมไปจ่ายได้ไหมซึ่งทางกฎหมาย มันทำไม่ได้อยู่แล้วพี่มันส่อในทางที่ทุจริตคือผมไปจ่ายให้พี่เอ๊ะยังไงตำรวจเอาเงินเข้ากระเป๋าเองหรือเปล่า
เข้าใจ
ถูกต้องไหมครับพี่
ไม่ใช่ก็โอนเข้าโรงพักไปสิก็โอนก็ได้คุณไม่อยากถือกัน
มันไม่มีบัญชีองค์พักที่คุณจะต้อง
ก็บัญชี
คือมันโอนไม่ได้
สารวัตรคนเมื่อกี้ก็ได้หรือบัญชีใครอย่างเงี้ยเอาไหมล่ะ
เอาพี่แล้วมันส่อทางทุจริตไหมคือเงินเนี่ยใบเสร็จแต่ละใบเนี่ยมีเปรียบที่ปรับมีอะไรให้หมดนะครับจะมีหนึ่งก็คือเลขครับ ก็คือแล้วก็เลขรันไป หนังสือไอ้ใบที่เปรียบเทียบปรับเนี้ยเป็นเอกสารราชการนะครับ
ไม่อย่างนี้คุณก็ไปทำ QR code มาเวลาร้านก๋วยเตี๋ยวร้านกาแฟเขาก็มี QR code คุณทำ QR code ใครแม่งล็อกล้อใครก็
โอ้โห
QR code ใส่แล้วคุณก็ออกใบเสร็จให้เขาอย่างงี้ไหมล่ะ
เสนอผบ. ตร.เลยครับ ก็สะดวกครับพี่ จริงๆนะครับ ผมก็ร้อนไม่ใช่ผมไม่ร้อนที่ผมออกมาผมก็ไม่ได้อยากได้ค่าปรับ เงินส่วนใหญ่ปรับ500 400เข้าเทศบาลนะครับ
ไม่อย่างนี้ก็คือหมายถึงว่า
แต่สิ่ง หนึ่งก็คือ อยากจะขอความร่วมมือ
ครับหมายถึงว่าตอนนี้ก็คือต้องจ่ายก่อนใช่ไหมต้องไปจ่ายก่อนแล้วถึงจะปลดล็อกล้อใช่ไหม
อยู่ด้วยกันคือถ้าอยู่บนรถ จริงๆอะพี่จริงๆขั้นตอนปฏิบัติเนี่ยถ้ามีคนอยู่